กับอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าเรื่องปากเรื่องท้องแล้วกันเรียกว่าอะไรเดียเรื่องใกล้ตัวคุณนิววงศกรค่ะคุณผู้ชมงงมากเจอสายไฟนะคะพาดเข้าไปเลยที่หน้าบ้านนะคะกังวลเรื่องความปลอดภัยมากๆนะคะคุณนิววงศกรค่ะนี่ค่ะสายไฟหรือสายอะไรไม่รู้แหละมันอยู่กับสายไฟเราเรียกสายไฟไว้ก่อนพาดลงมาจิ้มลงดินวางระโยงระยางอยู่แบบนี้ซึ่งเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะเจอการติดตั้งสายไฟแปลกๆที่ลากลงถึงพื้นหน้าบ้านแล้วก็มีการแท็กพี่อ๋อมสกาวใจผู้มีประสบการณ์ด้านนี้
อืม โอ้โห โอ้โอ้คนนี้เขา <laughs> คนนี้เขาแบบว่า
พี่อ๋อมก็เคยถ่ายรูป
ไปทุกซอกทุกหลืบแล้วก็ขึ้นไปดูบนสะพานลอยต่างๆว่า
ตอนแรกนึกว่าจะลงผู้ว่า
ดูสิคะว่ามันมีสายอะไรบ้างคือแต่เอาจริงๆนะเป็นเราเรากลัวเพราะว่าสายที่มันระโยงระยางอยู่อ่ะมันสารพัดสายเลย
ค่ะ
สายไฟฟ้าแรงสูงสายเคเบิลสายสื่อสารต่างๆเยอะจริงๆ
เคเบิล เน็ต
Thailand Only
เรากลัวไฟรั่วไม่ใช่อะไรแล้วก็เรากลัวอุบัติเหตุเวลามอเตอร์ไซค์หรือว่าขับรถผ่านแล้วมันเกี่ยวนะซึ่งข่าวเนี่ยก็ออกรึมๆนะคะซึ่งครั้งนี้คุณนิววงศกรเนี่ยก็มีการแชร์ภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะแคปชั่นบอกว่าอันนี้หน้าบ้านเลยครับ
อืม ค่ะ
สายลงมาลากพื้นเลยแอบดูไม่น่าปลอดภัยไม่แน่ใจว่าคือสายอะไรหรือจะเป็นการเอาสายลงดินแบบใหม่
โถ
เอาลงดินจริงๆเอาจิ้มลงดินเลยอย่างเงี้ยหรอไม่ได้นะใครเป็นคนทำแอบเห็นตั้งแต่วันที่มาทำงานตอนแรกคิดว่าเสร็จงานจะเก็บให้เรียบร้อยผ่านไป1อาทิตย์เป็นแบบนี้รบกวนกลับมาเก็บให้เรียบร้อยด้วยนะครับขออนุญาตแท็กพี่อ๋อมผู้มีประสบการณ์ด้านนี้พิกัดบอกพิกัดด้วยนะ
เออ
ดอนเมืองถนนสงประภาซอยสรณคม17ทำเอาแฟนๆเนี่ยนะคะแห่คอมเมนต์รวมถึงพี่อ๋อมเองเนี่ยนะคะก็มากดหัวใจด้วยนะคะเข้ามาบอกว่าเดี๋ยวจะแวะเข้ามาดูด้วย
อุ๊ยตาย
เช็คหน่อยผู้ว่าหญิงของเราผู้ว่า
เออ
ที่แบบว่าหมายความว่าด่า
เออ
<laughs> คือ มันไม่ได้เป็นแค่บ้านหน้าบ้านคุณนิวหรอกจริงๆแล้วอะ มันเป็นทุกที่
มันเยอะทั่วบ้านทั่วเมือง
แล้วเวลาอันนี้เราไม่ได้โทษใครนะแต่เราพูดตามข่าวเวลาที่การไฟฟ้าเขามาเขาก็จะบอกว่าเป็นสายอินเทอร์เน็ตบ้าง
อ่า
สายเคเบิลดาวเทียมบ้าง
เขาก็จะชี้กันไปชี้กันมาว่าของเจ้านั้นของเจ้านี้ของเจ้าโน้น
แล้วทำไมเจ้าไม่ทำให้ดี
<laughs> ในขณะที่พวกเราก็ใช้ชีวิตแบบสุ่มเสี่ยงกันต่อไปว่าเราไม่รู้แน่ใจว่าของเจ้าไหนกันแน่ถ้าเป็นสายสื่อสารสายเคเบิลก็พอว่าแต่เราแยกออกเหรอ
เนี่ยรถตอน ไม่ออกไม่ได้เรียนไฟฟ้ามา
ประชาชน คนเดินดินตาดำๆอย่างเราเราแยกออกไหมว่าอันนี้คือสายเคเบิลสายสื่อสารหรือสายไฟฟ้าแรงสูง
มันน่ากลัวตรงที่ถ้าไฟรั่วหรือว่าถ้ามันห้อยมากลางทางอ่ะ
อืม ค่ะ แล้วจะแบบ ฝนตกนะ ฝนกระหน่ำหนักๆนะมันเหตุไม่คาดฝันมันเกิดได้
มันพัดอย่างนี้ไง เราก็กลัวจะแบบเข้าบ้านหรือเปล่าอย่างนี้ไง
อื ม
นะคะอ่ะ Thailand Only แหละแต่ก็ โอเคเอาให้มันเรียบร้อยคือมีสายไฟอ่ะมันเราก็รู้ว่ามันจำเป็น
ค่ะ
นะแต่ว่าขอให้มันเรียบร้อยนิดนึงนะคะจะได้ไม่น่ากลัวเนาะ
อืม
เดี๋ยวผู้ว่าหญิงเข้าไป
ใช่
พี่อ๋อง
เดี๋ยวรอชมรอชมนะคะ
ค่ะ